บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะก็ได้นะครับผม หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC ก็วันนี้มาเก็บดอกกระเจียวนะครับผม ดอกกระเจียวป่านะครับ FC เรามาดูว่ามีดอกกระเจียวหรือเปล่านะครับผม นี่มีดอกกระเจียวแดงนะครับผม FC ไหนเด้ ฝนตกแล้วยัง ไม่ได้เอาเสียมมาด้วย ต้องเอาเสียมมาด้วยนะ FC นะ ขุดมันถึงจะไม่ขาดนะครับผม นี่ขุดจับสองตัวขาดทั้งสองตัวครับเนี่ย เข้าป่าหาดอกกระเจียว เห็นดอกกระเจียวแดงนะครับผม FC บางท่านก็ชอบดอกกระเจียวแดงนะครับ FC นี่ครับ โอ้ ลำใหญ่เลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งนี้นะครับ FC ไปดิ เนี่ย <coughs> โอ้ ป่านี้ครับ FC ที่จะมีดอกกระเจียวเลยนะครับผม FC โอ้ หาอะไรก็ไม่ได้อะไรนะครับผม หมดคำจะว่า หมดคำสิเว้านะครับผม หากระเจียว กระเจียวสามดอก หาดอกแค ดอกแคนาก็ดอกแคนา เขาเก็บดอกแคนาไปหมด โอ้ เจ๊ บ่คือเจ๊เอ้ย บ่คือว่ะ เนาะ มีบ่ เหมือนเดิม สามดอกเหมือนเดิม ย่างไปย่างมานี่ รู้สึกว่าเป็นเอกเลยคนนี้ เป็นเอกแล้ว โน่นข้างล่างหน่อย ดูเดี๋ยวยังกึมนะว่าได้กี่ดอกนะสิ เอา เดี๋ยว ข้างล่างไม่มี ข้างล่างไม่มีเลย นี่ โอ้ เจอหนึ่งดอก FC โอ้ ขาดหมด เนาะ ขาดซ้ำเนาะ FC สวยๆ น่าใช่แหละ ใช่เลย เอ้า นี่
เพราะว่ามีคนมาหาก่อนเรานะ
มีดอกแดง
ดอกแดงอะหวาน
เป็นนางแบบก่อน <laughs> โอเค โอเคครับผม
หาจะลอกไปทางไหน
นู่น ข้างล่างนู่นไม่มี
ตาในมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เลย ในดอกหนึ่งอะ
ไม่ใช่
นี่ก็หายในก็ถ้ารอไอ้ในก่อน FC ในหายกลางป่านะครับผม ล่าโน่น ฮอดห้วยแล้ว ไม่มี มันก็มีคนหาก่อนแล้วแหละ สงสัยเนี่ย เออ เออ นะครับผม หาอะไรก็ไม่ได้เลยสักอย่าง เอฟซี เก็บดอกแคนาก็ได้นิดเดียว เออ หาเข้าป่าหาดอกกระเจียวก็นิดเดียวอีกนะครับผม โอ้ โอเค ฮะ เออ ตื่นตี 3 เนาะ เออ เออ ครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ